มาแมตช์แรกไอ้น้องไหนศัตรูวะ อ๋อตรงนู้นตรงนู้นอิจิโกะ ร่างฮอลโลไอ้น้องกูราชาโจรสลัดมาเล่นกำแพงนะเพื่อน อ๋อไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามงัดขึ้น อ้าวเอาเอาทำอะไรเนี่ยเทปไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยอุตส่าห์ได้ combo แล้ว เรียบร้อยไอ้น้องทุ่มลง ฟาดเข้าไปอิจิโกะ อืมหนึ่งสองสามงัดขึ้น ฮาคิ ขามุสลิ หนึ่งสองสามเออเอาให้มันได้ประมาณนี้แล้วก็ถอยเลย มันจะหลุดไม่หลุดหืม ตัวพี่แรงอะน้องตัวพี่แรงมากเลยนะโอโอเค
Hello.
โอ้โหชิบหายแล้วโดนอากำแพง ไปละน้องไอ้เหี้ยไม่ทำ damage เฮ้ย ขามุสลิ พ่อมึงนะไอ้เหี้ย โอ้ มันบล็อกได้โอ้ทำไมท่ามันกากจังวะท่ามันฆ่าคิดได้เลยนะ โอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วน้องโดน combo ไปละ มองไม่เห็น ดาวสแลมอุ้ยข้อนี้อีกแล้ว เคลือบอาคิ เฮ้ยผมลืมดูกูเอาคืนไอ้เหี้ย ไปที่เพื่อน อืมไม่ต้องหลุด combo มึงอ่ะ อืม ซาลิ สวย หนึ่งสองสามเรียบร้อย ดาวสแลม อืมจะปล่อยไว้ก่อนไม่มีฮาคิไอ้เหี้ย ต้องทำให้เขาหลุด combo ให้ได้เลย กูเนี่ยโดนเองแล้ว ทันมาวะโอ้สวย สวยไม่ combo เดี๋ยวไปก่อน โอ้โหเอาอย่างเรียบร้อยไอ้น้อง มึงตายได้นะบอกไว้เลย มาเล่นมาเล่นมุมมุมไว้ป่ะเพื่อน แน่ใจมึงเข้ามา เก่งจริงมึงเข้ามา เอาเรียบร้อยไอ้น้อง อืม หนึ่งสองสาม ฮาคิราชา หนึ่งสองสามขาบุสลิ ดาวสแลม พ่อมึง ย่ามันไม่โดนดาวสแลมไอ้ combo กู เดิน แต่มันวิ่งไปแล้วโรเจอร์ มันอยู่ตรงนู้น หลบไอ้น้อง ตัวกูโกงเดี๋ยวผมรอนี่ก่อนรอฮาคิ รอฮาคิมาแป๊บหนึ่งได้ป่ะเพื่อนกูมี skill ครบแล้วเนี่ยยกเว้นฮาคิกูเนี่ย ไอ้น้องอืม เรียบร้อย ฮาคิฮาคิฮาคิมึง cooldown นานเทไอ้เหี้ยช่างแม่งเหอะ อืม รีดก่อนเขาน่าจะมีมุงเยสึแล้วนะแต่เขาใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม โอเชตาย หลบหลีก แทรกซึม สวย โอเคแม่งโดนนะนี่อ้อ มันไม่น่าจะกล้าใช้นี่เนี่ยกว้าง อืม กูเอาคืนบ้างดิ เรียบร้อยไอ้น้องฝันดีครับเพื่อน
You did. I heard it. You hit him in the leg.
มาครับแมตช์ที่สองปิงร้อยสามสิบเลยนะ ไม่รู้จะไหววะนะเดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นเป็นแชงคูดนะครับโอ้มันเด้าตูดกูโอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนอ่าเป็นแชงคูดตอนที่แล้วเล่นเป็นโรเจอร์นะฮะเราจะต้องสลับกันนะผมคือโรเจอร์เนี่ยกว่ากูจะซื้อมันได้น้องแพงยิบหายเลยตัวอะไรวะน่ะอ๋ออ่าอิตาโดริเออแบบนี้มันปิงนะฮะไม่รู้จะสู้ไหววะนะแต่ว่าจะเล่นเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะสองตาพลเกมที่นี่ปวดหัวไอ้เหี้ย มา เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้น้อง free combo โอวาลิดะ เก็บมาคลิปก่อนเลยน้อง หาคิ อืม โคตรแรงไอ้เหี้ย โดนไปชุดนึงนี่เกือบตายเลยนะ โอ้โหโดนโดนโดนคืนละน้อง ไหนดูดิมัน combo ยังไงวะโอ้โห แค่นี้เหรอ โอเคแค่นี้ เออหลุด combo ไปก่อนเลยน้อง หนึ่งสองสาม พ่อมึงนะไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนี้ โอเค ผมรู้แล้วเขาจะเล่นบล็อก โอ้โหเอ็มวันไอ้เหี้ยอะไรยะ อืมมันไกลมากเลย
領域展開。
รีบเป็ด
熊水。
ทำไปทำไมเนี่ย อ๋อ มันเปลี่ยนท่าเลยวะ อืมสวย What the fuck หลุดมาก่อนดีกว่า เรียบร้อยตายเยี่ยมยอดอืม แล้วต่อยสแปมไปเรื่อยๆดีกว่าคนนี้ก็เล่นไอ้นี่นะ พ่อมึงนะไอ้เหี้ยรีบเป็ดออกไปก่อนเดี๋ยวกูตาย สวยหลุดไปละรอ skill ก่อนดีกว่าว่ารีบิทเบดเราอยู่แล้วมันนี่มันหิวเลือดให้ เยี่ยมยอดดิไอ้น้องอย่างนี้ โอวาริดะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคสวย ไอ้น้องไม่รู้หรอว่ากู ทำอะไรอยู่ตะกี้อ่ะ อืมโดนมันไป เออขาบุสลิ จ้า โคตรทีว่ะน้อง ตายปะวะไม่ตาย หรือเปล่าโอเค เดสมอลลี่อะไรอย่างเงี้ยดึงเขามาเล่นมุมได้นี่คือผมเท่เลยเนี่ยขนาดปิงนะเนี่ยน้องขนาดปิงเอาพี่ไม่ลงเฮียขี้โมงวะดึงเขามาเล่นมุมๆก่อนนะ เขาไม่หลุด combo วะ พยายามสแปมให้เขาเอาหลุด combo ไปก่อนแล้วกัน skill ผมพร้อมหมดละ เย้สวย หลุดออกไปก่อนไอ้น้องกูไม่ให้ combo อ่าเรียบร้อยมึงหลุดแล้วใช่ไหม เรียบร้อยไอสัตว์อืมดึงไปทางนี้ โอ้วอลิดะ นั่นแหละจีจี อืม พันเอออาคีราชา
行こうか。
เฮ้ย
見せてやろう。
เดินชิบกระชับลัด ฝันดีครับน้องหนึ่งสองสามสี่ขามุสลิ โอ้เขาชมเราด้วยไว้ <laughs> โอเคพอได้แค่สองดาวแล้วมันนานเกินนะผมร้อนผมเล่นไม่ไหวนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณที่รับชมจบนะครับ